ชัดปะ ไอ้ยักษ์ไปเถอะ
ไปไหนอ่ะ
ไปปั๊มบนเออมากับผมอีกคันนึงดิใครก็ได้
เอ้ยเริ่มร้านไหนอะเริ่มร้านไหนอ่ะ
มันเวลาทับกันพี่
อ๋อเหรอ
ว่างหนึ่งครับว่างหนึ่งครับการจราจรว่างหนึ่งครับอันนี้
ไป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 
จ้า
เขาว่าจอบไปซื้อกล้อง
พี่เอา
ได้เหรออะไรกี่โมง
คิดอยู่นะว่าจอก จะเปิดกล้องสักหน่อย
เชฟอ้าวแล้วกล้องไปไหนกล้องเก่า
เผื่อกล้องดีแล้วหรอ
กล้องเก่าไปไหนอะ
กล้องก็อยู่นี่แหละแต่อยากได้แบบว่ากล้อง DSLR
กล้องอะไรวะ
กล้องแบบไอพวกไอเฉินใช้อ่ะ
อ๋อ
อยากลองดู นี่บ้านไอคอนโดที่รักนี่เสื้อสแวักเขายังอยู่ปะน่ะ
อยู่ครบแล้ว
เชี่ยอยู่คนเดียวเหรอเจ้านี่อยู่คนเดียวหรือเปล่าถ้าไปแล้วเจ๊หญิงกบทำไงอ่ะ
อยู่ไอโชว์ไอโชว์มาเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวนี้อยู่ด้วยกันแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวคุยกันไอ้เรื่องนั้น
อ๋อได้ไป
ตอนนี้ใครงัดตัวนี้งัดเหรอ
ถ้าผมงัดครับพี่
เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เท่าไหร่พี่บ่าว 530,000 130,000เออ
ไก่อะไรอ่ะ
ชนนะดิไก่ชนอ่ะ
ถามว่ายากไหม
พี่บินเขาจะส่งไก่ชนให้ผมแล้วนะ
ถ้าเล่นถ้า
เอ้ยใครยืมไก่แกมาทำต้มข่าหน่อยดิ
ใครอยากของกินเหรอ
ไก่เต็มระบบถ้าไก่เต็มระบบก็เล่นเกมไม่ได้อ่ะ
ใช่เหรอ ทำไมอ่ะ
ต้องอยู่กับมันทั้งวันอ่ะทำทั้งวันอ่ะ
ใช่เหรอพี่
มึงเลี้ยงไก่เหรอ
มันทำไงบ้างพี่
เฮ้ยไม่ใช่ละอันนี้
ถ้าอยากรู้ว่า
อย่างแรกที่ต้องทำมันคือเลาะมันเลาะล็อกขนกันปะ
เออนั่นแหละแล้วก็ใส่น้ำปลา
แต่ต้นปลา
อะไรอ่ะ โอ้ยหิวข้าวเลย
ไอ้พี่เจมอันนี้ผมถามตรงถามไปว่าถ้าสมมติไก่พี่แพ้อะ พี่ไปปั้นใหม่ป่ะหรือพี่เอาไปกินเลย
ไม่พี่ให้คนอื่น
หักคอจริงปะเคยหักคอจริงปะ
เคยบ้าเราก็ให้คนอื่นไปแต่เขาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขา
ไม่ได้ขายเหรอ
คือให้ไปเลยเหรอ
ไอ้มันต้องดูว่า
ไก่มันไหวหรือเปล่าใช่ไหม
เอางี้แกตัวแกมีไก่ตัวที่ดีที่สุดสำหรับแกปะ
ไก่แบบว่าตัวเล็ก
เออไก่แบบตัวเลิฟ
คือมันจะไม่สู้แล้วเหรอถ้ามันแพ้รอบเดียวอ่ะ
เออคือยังไงที่พี่ถึงให้อะทำไมถึงให้อะ
ดิ ก็คือว่า
มันแหยง
มันแพ้แล้วมันก็คือตามจริงๆมันก็เล่นไม่ได้แล้ว
อ๋อคือถ้าแพ้รอบนึงก็ต้องเปลี่ยนแล้วถูกปะเปลี่ยนตัวแล้ว
คือมันรู้ว่าถ้าเกิดว่ามันโดนท่านี้มันจะเจ็บอย่างเงี้ยมันก็จะกลัว
ถ้ามันเจ็บมันก็วิ่งอีกอ่ะ
อ๋อเข้าใจมันไม่ออก BKB พวกนี้ถูกป่ะ
ออก BKB เหรอ
แล้วคิดดูดิ
ไก่ที่เลี้ยงนี่ชนะมากี่สนามแล้ว
เอางี้ไก่ที่แพงในสุดในบ้านอ่ะตัวอะไร
ตอนนี้เหรอ
ใช่ใช่
ลูกรักเลย
เอาแบบลูกรักเลยอ่ะ
ตอนเนี้ยเล่นอย่างเดียวเพราะว่ามันเหลืออยู่ 4-5 ตัวมั้ง
ตัวแพงสุดประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้น่าหลักหมื่น
อันนี้ขอยืมไก่ไปขายได้ปะ
โอ้ยพี่ไม่เอาดิเขารักนะ
ไม่อันนี้ผมถามจริงไงพี่อ่ะพี่ติดตลกเดียวของเราห่วงเดียวใช่พี่เจม
พี่มันก็มี
ทำไมพี่เจมไม่สอนพวกไก่
ไอ้ดูคือใครวะ
ไม่ทำไมพี่เจมไม่สอนพวกไก่ให้แบบว่าต่อยหมัดยับพวกอัปเปอร์คัตอะไรพี่
ทำไมมึงไม่ส่งไก่ผมไปเรียนกับปาเกียววะ
เออไม่เรียนพวก boxing เหรอพี่
บางทีหัวว่าไอ้
ไอ้โทนี่มันรู้จักอะมึงเอาไก่ไปฝึกกับโรเบโต้ไป
เอออันนี้ได้อยู่ ได้อยู่เฟลอะ
ขาโค้งขาแข็งเงี้ยไอ้เหี้ยจะไม่กลัว
ได้นะยงชุนอะ
พี่ไปเยี่ยวมาครับพี่
ไก่มึงกดแตก
พี่ไปเห็นที่ไหน
ตอนนี้รอเล่นอย่างเดียวคือพ่อลงมือให้พ่อลงมือ
พี่ไม่เคยเห็นนี่เนี่ยพี่เจ
เวลาไปตีนี่คือเราเหมือนแบบว่าเดิมพันกับเขา1-1เงี้ยเหรอเงินสดอะไรเงี้ยเหรอ
มันแล้วแต่ว่าสมมติว่าตีแบบหลักหมื่นเงี้ยถ้าเราเอาคนเดียว
เคยมีช็อตแบบว่าไก่แพ้คนไม่แพ้
ป่ะพี่เจม
มีเยอะแยะเยอะแยะเลย
ไม่ใช่เหรอไก่แพ้คนไม่แพ้มี
มีป่ะช็อตไก่แพ้คนไม่แพ้อะ
ใช่เหรอแล้วเขาไม่ยอมเหรอ
มันแบบก็ช็อตแบบ
มึงทำไก่ไม่ยอมรับเหรอ
ไม่ใช่อาจจะยอมรับแต่แบบบอยแบบตรงข้ามเล่นป้ายยงป้ายยาอะไรเงี้ยก็คือกูจะพานอ่ะ
พกปืนบ้างมีใครพกปืนบ้าง
พี่เจมพี่แล้วมีใครแบบว่าที่เขามารอซื้อไก่ที่แบบตายจากการ
เอางี้ถามก่อนว่าไก่มึงอะชื่ออะไรแบบตัว love อะตัว love ชื่ออะไรมีชื่อป่ะ
ที่แบบมีแบบว่าที่แบบตึงๆเลยที่แบบ
เอาชื่อ
ตึงเลย
ชื่อ
ไก่ตึง
เอาแบบอุ้มมาไหนก็คือแบบไม่กลัวไม่กลัว
ชื่ออะไร
ไอพี่อันนี้ไก่หรือปืนอ่ะอุ้มมาไหนไม่กลัวนี่ไก่
ชื่ออะไรนะ
โง่
มึงลองคิดสภาพอ่ะไม่มึงลองคิดสภาพนะเว้ยมึงเอาไปฝึกไอ้โรเบโต้อะไอ้โง่วินเทอร์เฟลอะ
โอ้ยเหี้ยเกิน
นี่ไม่ใช่เมื่อก่อน
ไอ้โง่วินเทอร์เฟลอะไอ้เหี้ย
มีหนังเรื่องอะไร
ยิงไก่ยิงติดตึมอะกูบอกให้
หนังเรื่องอะไรวะที่มันขาเป๋ที่โง่อะ
พี่จะเสียงไก่พี่กระตักกระตักเสียงไก่รออ่ะ
มันเคยแพ้ป่ะมันเคยแพ้ป่ะ
ไม่เคย
เขาโต้
เฮ้ย
ไม่เคยแพ้เลยเหรอมันกี่สนามแล้วพี่ไม่เคยแพ้คือไม่ลงเลยไม่ลงสนาม
ลงเดิมพันเนี่ย
เขาอุ้มกันแล้วนะเขาอุ้มกันแบบ
ตีเอาจริงตี100,000ก็ไม่แพ้
เขา
เชี่ย
อุ้มกันเพียบเลยเลเวลใหม่
ไม่งั้นเอางี้พี่เจมเอาไปนะผมไม่เคยเล่นไก่เลยพี่เอาไก่พี่เจอกับผมปะ เอาป่ะ
ไม่ได้พี่โท ไม่ได้อันนั้นไม่ได้
เอาป่ะพี่
แม่เตะคอหลุดเลยอ่ะไอ้สัส
เจพี่และไก่มันต้องมีพวกเซิร์ฟ boxing ซ้อมบ้างไก่อ่ะ
เอาป่ะ
กระโตกกระโตกระโตกระโต
ไอ้เกมคงคิดอะกูมาทำ
เสียงหลอกไก่เสียงหลอก
เอาแบบมือใหม่เลยมือใหม่เลย
ไอ้เหี้ยชนไก่ boxing อ่ะ
ในเสียงหล่อดิเสียง boxing ไก่ดิ
ตอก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 กระโต
ไม่เสียงนั้นแหละคือไก่มันเหี้ยนหาตัวเมีย
เฮ้ยอย่าไม่ถ้าเมื่อกี้เสียงมันเงียบเลยเฮียบินทำเสียงเหมือนนะมึงเงียบนะเงียบนะมึง เงียบเลยนะมึง
ไอ้ละมันลูกคอแบบเหี้ยนหาตัวเมีย
แล้วเรื่องที่แกเคยว่าเย็ดไก่อะจริงปะ
มีแบบโชว์วูบไงโชว์วูบแบบ
โอ้พี่ผมไปแล้วอย่างงี้
เหี้ยโคตรตึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงคิดดูอ่ะ มึงคิดดูอ่ะไอ้เหี้ยเจมให้ไก่มกอ่ะ
โอ้โหแล้วไก่และไก่คออย่างลึกอะและไก่คออย่างลึกอะ
ไอ้สัตว์ปากอย่างคมเลยที่ถลอกหมดแล้ว
เจมใจแม่งของจริงว่ะเพื่อน
แต่อมหัวมันมีอยู่แล้วเวลาทำแผลไงไอ้เหี้ย
เฮียฮะ
ไอ้มันต้องดูดเลือดออกอ่ะจริงเนี่ยเรื่องจริง
ต้องดูดเลือดไก่
ต้องดูต้องดูไม่แต่ผมไม่ได้ทำเองแต่มันก็มีมือน้ำไง เขาต้องทำ มันต้องทำหมดอ่ะเย็บตาไข่เย็บหัวอะไรอย่างเงี้ยทำหมด
คนนี้อะไรเย็บตาไว้สัตว์
เย็บแผลพี่เย็บแผล
ช่วยอย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะครับ
เหมือนเวลามันโดนตีอะตามจะปิดถูกปะ เราก็ต้องใช้เชือกกะได้อะแบบยึดล่างยึดบนให้ตามโล่ง เหี้ยมึงให้ตามึงให้ตาบอดให้ตามปิดอยู่กันไหมนะ ความคิดดีมึงก็ไม่บอกมันดิ
มันอาจจะเป็น
มึงไปหาซื้อแว่นเลเซอร์ของไซ
ไม่มันอาจจะเป็น passive skill ก็ได้ถ้าตามไก่ปิดแล้วเก่งขึ้นอะ
ไก่กันอยู่อะ
ใครไม่รู้
ไก่มึงว่าแต่ไก่มึงที่สายไหนวะ passive
เออเห็นปะบอกแล้ว
เออที่แพงแพงสุดอะแพง
ของกลัวตีมากสุดก็2-3 แสน
เยี่ย
แต่เขาตีกันเห็นว่าเราเป็นล้าน
แล้วเราจบเวลาหน่อย
สนามอะไร
งัดแล้ว
ราชมังพี่ราชมังผมเคย
งัดแล้ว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 
ตั้งเตะบอลพี่
ส่งเวลาให้หลงหน่อย
เห็นว่าไอ้เจมส์ตอนนั้นไปกาอยู่นะ
โจไปรับแรงหน่อยดิ
ส่งเวลาให้หลงหน่อยส่งเวลาให้หลงด้วย
โจไปรับแรงหน่อย
เปมึงหลอนอะไรรถมึงอยู่นี่
พี่เหมาทีวีมาไม่ใช่เหรอวะ
ที่เมลเมา
โอ้โห
ทีวีเฮียมึงขับให้กู
ใช่เหรอ
ไอ้สัส ไอ้ที่ร้านนี้ใช่ปะเนี่ย ไป ใครส่งเวลายังอ่ะเพื่อน
เออไม่ได้จดนี่กินเพิ่งกินข้าวเสร็จนี่
ส่งเวลาหน่อยดิ18 18บนปั๊มบนให้หลงเลย อุ้ย พยายามหลบสุดแล้วหลบไม่ได้ NTR เสียไม่ได้ปะ
น่าใช่ เริ่มอุ้มหมดแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแต่เมื่อคืนละ มีเรื่องนิดหน่อยดิ อะไรใช่ปะดูเวลาหน่อยดิ เราถูกยังเลย